สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Boss Bam ค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนทำป็อกกี้ยักษ์นะคะ ขายเด็กประถมสามแท่งห้าบาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลต coating นะคะเพื่อนๆแม่หน่อยก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วก็ใส่ใน หม้อหุงข้าวนะคะ แล้วก็เอาไปเสียบปลั๊กแล้วก็กด กดแบบหุงข้าวเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ช็อกโกแลต coating เมื่อเราตุ๋นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ขนมปังที่ใช้นะคะก็จะเป็นขนมปังกรอบรูปต้นไผ่นะคะของ วี Food นะคะ เรียกหรือบางคนก็เรียกไผ่สีทองนะคะเพื่อนๆ หรือบางคนก็เรียกว่าขนมปังบุหรี่นะคะ หนึ่งปี๊บก็จะมีสี่กิโลค่ะ เนื่องจาก หม้อหุงข้าวนะคะ เวลาเราใช้มันก็จะจุ่มขนมปังไม่พอดีนะคะแม่หน่อยก็จะใช้แก้วนะคะ ทรงสูงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นอันที่ทำไปแล้วนะคะ ก็จะไม่ล้างนะคะ ก็เก็บให้ดีแล้วก็เอามาใช้ต่อนะคะ เป็น แก้วที่ใช้เฉพาะเลยนะคะ เพื่อนๆ เวลาทำแล้วนะคะ แม่หน่อยก็จะเก็บใส่กระปุกแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกนะคะ เวลาขายก็ให้นักเรียนหยิบเองนะคะ สามแท่ง ห้าบาทค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สามารถใส่ถุงพลาสติกได้นะคะ แล้วก็มาใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ซีลให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ขายห้าบาทค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นถุงแก้วใสขนาดประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เซนคูณเจ็ดเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าซื้อมานานแล้วนะคะจำไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนาด สี่คูณเจ็ด เซนนะคะ เฮ้ย นิ้ว นิ้ว น่าจะนิ้วไม่ใช่เซน สี่คูณเจ็ดนิ้ว อันนี้ก็จะประมาณ สามคูณเจ็ดนิ้วค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ซีลให้เรียบร้อย ถ้าใครมีสติกเกอร์ก็เอาสติกเกอร์มาติดนะคะ ติดแบรนด์ของของตัวเองค่ะ ขนมนะคะ ถ้าเราขายไม่หมดนะคะ แม่หน่อยแนะนำให้เก็บในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนนะคะ ขนมจะได้ไม่ละลายนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการทำค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีตะแกรงนะคะ แล้วก็ที่รองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะทำให้ดูสักยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ เวลาทำนะคะให้เพื่อนๆนับจำนวนขนมนะคะ ว่าเราจะขายกี่บาทนะคะ ก็นับมา ใส่จานใส่อะไรนะคะ จากนั้นก็เตรียมตะแกรงแบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบขนมมาเลยค่ะ ถ้าอยากเสร็จเร็วก็หยิบทีละหลายอันนะคะ ถ้าอยากเสร็จช้า ก็จุ่มทีละอัน เนี่ยค่ะ ก็จุ่มลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พัก ให้ขนมหยดลงมานะคะ จากนั้นก็มาวางบนตะแกรงค่ะ เวลาวางก็ อย่าวางแถวแรกนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตจะหยด ใส่พื้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอามาเรียงนะคะ สลับกันแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้ก็จะเสร็จเร็วนะคะเพื่อนๆ นะคะ หยิบมาทีละเยอะๆเลย ก็จุ่มลงไปนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็ ยกให้โค้ตติ้งหยดลงไปนะคะ สำหรับแถวที่สองก็สลับแถวนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ ถ้าแม่หน่อยนำช็อกชิปมาโรยนะคะแม่หน่อยก็จะขายสองแท่งห้าบาท แต่อันนี้ไม่ใส่ช็อกชิปนะคะเพื่อนๆ ก็ขายสามแท่งห้าบาทค่ะ ก็ อย่าให้ติดกันนะคะ เวลาจะ เวลามันแห้งแล้วมันจะ แกะออกยากนะคะเพื่อนๆ สำหรับช็อกโกแลตที่หยดลงไปในถาดนะคะเพื่อนๆ เวลาเราทำเสร็จนะคะ ช็อกโกแลตมันก็จะแห้งให้เพื่อนๆใช้ไม้พายนะคะ แซะแซะแซะเอาแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อหุงข้าวเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็สามารถใช้ต่อได้ค่ะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะพักให้ ขนมแห้งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอันที่ทำก่อนนะคะก็จะแห้งนะคะอันนี้ค่ะ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้แห้งเร็วก็สามารถนำพัดลม มาเปิด ได้นะคะ ก็จะแห้งเร็วขึ้นค่ะ สำหรับ แบบนี้นะคะที่อยู่ในแก้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเทลงไปในหม้อหุงข้าว เก็บไว้ใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครอยากจะทำความสะอาดแก้วนะคะ เพื่อนๆก็ให้เทให้หมดนะคะ ทีนี้เราจะใช้ไม้พายนะคะ ในการทำความสะอาดค่ะ ก็จะออกมาได้สะอาดดีนะคะ แล้วก็นำไปล้างอีกทีหนึ่งนะคะ หรือว่าบางคนจะปล่อยให้แห้งไปเลย แล้วก็เก็บเป็นแก้วที่ใช้เฉพาะเหมือนแม่หน่อยนะคะ แบบนั้นก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แม่หน่อยลองชั่งน้ำหนักดูแล้วนะคะ ขนมปังนะคะ จะมีน้ำหนักอยู่ที่สี่กรัมนะคะเพื่อนๆ เวลาเราชุบช็อกโกแลตแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำหนักรวมประมาณเจ็ดกรัมนะคะ หมายความว่าช็อกโกแลต coating ของเรานะคะ ใช้ไปต่อแท่งประมาณสามกรัมค่ะ ตอนนี้ขนมของแม่หน่อยก็แห้งแล้วนะคะ เพื่อนๆ แม่หน่อยก็เก็บใส่กระปุกแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทค่ะแม่ส่วนใหญ่แม่หน่อยจะทำตอนกลางคืนนะคะ ทำเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็เอาไปขายนะคะ เพื่อนๆ เวลาเราทำตอนกลางคืนนะคะ อากาศก็จะไม่ค่อยร้อนนะคะ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็สามารถเก็บนอกตู้เย็นได้เลยนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครขายไม่หมดนะคะ แล้วเป็นช่วงกลางวันนะคะ แม่หน่อยแนะนำว่าให้เก็บในตู้เย็นนะคะ อย่าเก็บในกระปุกแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ช็อกโกแลตของเราละลายค่ะ แล้วก็จะติดกันได้นะคะ ต้องมาแกะออกแล้วก็มันจะไม่สวย เราก็ต้องมาชุบช็อกโกแลตใหม่อีกนะคะเพื่อนๆ สำหรับเทคนิคการเก็บก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับต้นทุนในการทำนะคะ ขนมปังแท่ง สี่กิโลนะคะ หนึ่งปี๊บราคา สามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ช็อกโกแลต coating ราคา หนึ่งกิโลก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ หนึ่งปี๊บใช้ สามพัน กรัมนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาท สรุปว่าต้นทุนในการทำหนึ่งปี๊บนะคะ ก็จะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ถ้าขาย สามแท่ง ห้า บาทนะคะ ก็จะได้ประมาณ สามร้อยสามสิบสาม ชุดนะคะ ชุดละ ห้า บาท ก็จะเป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ หากต้นทุน หกร้อยแปดสิบ บาท เหลือกำไรต่อปี๊บ เก้าร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆขายส่งแบบแพ็คถุงนะคะ ขนาดถุงประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม นิ้วคูณ เจ็ด นิ้วนะคะ เพื่อนๆก็จะมีค่าถุงประมาณ สิบ สตางค์นะคะ ก็จะตีเป็นเงินทั้งหมด สามสิบสาม บาทนะคะ เพื่อนๆ ต้นทุนค่าขนมปี๊บแล้วก็ช็อกโกแลต หกร้อยแปดสิบ บาท บวกค่าถุง สามสิบสาม บาท รวมเป็นต้นทุน เจ็ดร้อยสิบสาม บาท ถ้าเราขายปลีกนะคะ ก็จะได้กำไรอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสอง บาทต่อปี๊บนะคะ ถ้าเพื่อนๆขายส่ง สิบสอง ถุง ห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะตีเป็น ยี่สิบเจ็ด เซตนะคะ เซตละ สิบสอง ถุงนะคะ ราคา ห้าสิบ บาท ก็จะขายได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หากต้นทุน เจ็ดร้อยสิบสาม บาท เหลือกำไร หกร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อปี๊บค่ะ ถ้าเพื่อนๆขายส่ง สิบสาม ถุง ห้าสิบ บาทนะคะ ในกรณีที่เราแบบว่าอยากเรียกลูกค้านะคะ อยากให้แม่ค้าซื้อกับเรานะคะ ก็จะเพิ่มกำไรให้แม่ค้าโดยการให้ กำไรเพิ่มไปอีกหนึ่งถุงนะคะ ขายส่ง สิบสาม ถุง ห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า เซตนะคะ เซตละ ห้าสิบ บาท ก็จะมียอดขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หากต้นทุน เจ็ดร้อยสิบสาม บาทนะคะ ก็จะเหลือกำไรต่อปี๊บ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆขายแบบแพ็คถุง สี่คูณเจ็ด นิ้วนะคะ ต้นทุนต่อถุงจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสาม นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบหก ถุงคูณ ศูนย์จุดแปดสาม ศูนย์จุดหนึ่งแปดสาม นะคะ ก็จะได้ต้นทุนค่าถุงอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะ แล้วทีนี้ต้นทุนค่าขนมปี๊บช็อกโกแลต coating นะคะ หกร้อยแปดสิบ บาท บวกค่าถุง สามสิบ บาท ก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ บาทนะคะ ขายปลีกจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบหก ถุงนะคะ ราคาถุงละ สิบ บาทนะคะ ก็จะได้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ บาท หากต้นทุน เจ็ดร้อยสิบ บาท เหลือกำไร เก้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเพื่อนๆขายส่ง สิบสอง ถุง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็จะได้ สิบสาม เซตนะคะ จะตกอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท หากต้นทุน เจ็ดร้อยสิบ บาท เหลือกำไรต่อปี๊บ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเพื่อนๆขายส่ง สิบสาม ถุง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็จะได้ สิบสอง เซตนะคะ เซตละ หนึ่งร้อย บาท ก็จะเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็มาหักต้นทุน เจ็ดร้อยสิบ บาท เพื่อนๆจะเหลือกำไรอยู่ที่ สี่ ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จากการคำนวณต้นทุนกำไรนะคะเพื่อนๆ จะเห็นว่าการขายปลีกนะคะ จะได้กำไรมากกว่าการขายส่งเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าข้อเสียของการขายปลีกก็คือเราไม่สามารถกระจายสินค้าไปได้เยอะนะคะ ถึงแม้ว่าการขายส่งจะกำไรน้อยกว่า แต่ว่าถ้ามีคนขายให้เราเยอะๆ หรือว่ามีคนขายให้หลายเจ้านะคะ กำไรขายจากการขายส่งนะคะ ก็จะมากกว่าการขายปลีกอยู่ดีค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของเพื่อนๆนะคะ ว่าจะขายแบบไหนดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หน่อยก็ขอสวัสดีค่ะ